ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเจาะเกม Channel คลิปนี้เราจะมาพูดถึงริคาร์โด้ คาลาฟิออรีนะครับ เรียกว่าล่าสุดเนี่ย โอ้โห มีข่าวที่ต้องบอกว่าฟ้าแลบฟ้าผ่าอึกทึกครึกโครมมากๆนะครับ อยู่ๆเนี่ยอาร์เซนอลก็ขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าตัวคาลาฟิออรีขึ้นมาเฉยเลยนะครับ ผมบอกตามตรงนะครับว่านักเตะคนนี้เนี่ยผมไม่ได้ดูในศึกคันโชเซเรียอาแต่ว่ามาได้ดูในศึกยูโรแล้วก็เป็นนักเตะที่ผมชอบมากๆ ซึ่งในช่วงที่เขายังเตะอยู่นะครับอาร์เซนอลเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่มีข่าวกับเขาเนี่ยน้อยมากๆนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นยูเว่กับลิเวอร์พูลมากกว่าที่มีข่าวพัวพันอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นยูเว่ที่เป็นทีมเต็งในการได้ตัวไป แต่หลังจากที่อิตาลีตกรอบนะครับ กลายเป็นว่าตอนนี้ อาร์เซนอลขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งแล้วนะครับ เรียกว่า ข่าวเนี่ยผมขอไม่ไล่เรียงแล้วกันนะครับ เชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะทราบข่าวกันดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยขอพูดถึงข่าวที่อัปเดตล่าสุดเลยนะครับ เมื่อทั้งฟาบริซิโอ โรมาโนเองหรือว่าตุโตเมกาโตนะครับ ก็รายงานไปทิศทางเดียวกันว่าคาลาฟิโอลี่เนี่ยตกลงสัญญาส่วนตัวกับอาร์เซนอลได้แล้ว เหลือแค่อาร์เซนอลเนี่ยไปคุยกับโบโลญญาเท่านั้นนะครับ ถ้าตกลงเรื่องค่าตัวกันได้เนี่ยคาลาฟิโอลี่ไม่ติดที่จะย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลนะครับ เนื่องจากชอบในโปรเจกต์ของทางด้านมิเกลเตต้าด้วย รวมถึงสถานะต่างๆเนี่ยเขายอมรับได้แล้วก็ด้วยสัญญาระยะยาว ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่คาลาฟิโอลี่เนี่ยตัดสินใจที่ย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลได้ ก็ขอให้ตกลงค่าตัวกันได้โดยเร็วที่สุดละกันนะครับ โดยรายงานล่าสุดเนี่ยก็บอกว่าค่าตัวอยู่ประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโรนะครับ บอกตรงว่าถ้าเป็นราคานี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับ เราได้เห็นฟอร์มของเขาเต็มๆมาแล้ว ซึ่งก็ต้องเข้าใจโบโลญญาด้วยนะครับว่าทำไมเขาถึงเรียกสูงขนาดนี้ เพราะว่าเขาเนี่ยต้องจ่ายให้กับ เอฟ ซี Basel ซึ่งเป็นทีมเก่าของคาลาฟิโอลี่เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ผมก็งงนะครับว่าทำไมตอนที่โบโลญญาไปซื้อคาลาฟิโอลี่มาเนี่ยแม่งถึงยอมให้แบบมีสัญญาระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการจ่ายให้กับทีมเก่านะครับ ปกติเนี่ยแม่งก็ไม่เกินแบบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เยอะมากๆแล้ว แต่นี่กลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่รู้ว่าไปคุยกันอีท่าไหนนะครับ ถึงตกลงด้วยสัญญา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น มันก็เลยทำให้อาร์เซนอลที่จะคว้าตัวคาลาฟิโอลี่เนี่ยอาจจะต้องอัพค่าตัวขึ้นไปนะครับ เพราะว่าโบโลญญาเขาต้องแบ่งให้กับทีมเก่าด้วย ก็ประมาณนี้ในเรื่องเนื้อข่าวนะครับ คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงคาลาฟิโอลี่ในเรื่องของการวิเคราะห์สไตล์การเล่น stat ต่างๆนะครับ ถ้าเข้ามาอยู่อาร์เซนอลจริงๆเนี่ยมันจะช่วยให้อาร์เซนอลเนี่ยยกระดับตรงไหนได้บ้าง ก็เดี๋ยวค่อยๆไปไล่เรียงกันอีกครั้งหนึ่งแต่ก่อนจะไปชมเนื้อหาคลิปฝากเพื่อนๆคนไหนแวะเวียนนั้นเข้ามายังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe กันหน่อยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เพราะว่าการไลค์เนี่ยมันช่วยเปิดการมองเห็นให้กับคลิป แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่มากมหาศาลสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้แล้วล่ะครับ ผมขอเริ่มที่ข้อมูลส่วนตัวก่อนเลยละกันนะครับ ริคาร์โด้ คาลาฟิโอรีเนี่ยเป็นนักเตะชาวอิตาลีนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่กับโบโลญญา ซึ่งตอนนี้เนี่ยอายุเขาแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นนะครับ เรียกว่ามีอายุการใช้งานเนี่ยอีกยาวไกลมากๆ ค่าตัวที่เขาถูกประเมินไว้ในเว็บ Transfer Market นะครับ ล่าสุดในวันที่ ห้า เดือน June นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยอยู่ที่ สามสิบ ล้านยูโร แต่ในเนื้อข่าวเนี่ยอาร์เซนอลอาจจะจ่ายถึง ห้าสิบ ล้านยูโรนะครับ ซึ่งก็เข้าใจได้อย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับว่าโบโลญญาเนี่ยเขาต้องแบ่งให้กับ เอฟ ซี บาเซิลด้วย ซึ่งเป็นทีมเก่าของคาลาฟิโอลี่นะครับส่วนสูงของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซน ผมก็มองว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ เป็นนักเตะที่สามารถเล่นเซนเตอร์แบ็กได้ เล่นแบ็กซ้ายได้นะครับ เรียกว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งที่สามารถ cover ได้ในหลายๆตำแหน่ง ซึ่งเป็นสเปคที่มิเกลเตต้าเนี่ยค่อนข้างชอบ คือในตำแหน่งเซนเตอร์ฝั่งซ้ายนะครับ แบ็กซ้าย วิงแบ็กซ้ายเนี่ยเขาเล่นได้หมดเลย ด้วยสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยแน่นอนว่าเขาสามารถเล่นให้กับอาร์เซนอลได้อยู่แล้วเราไปดูผลงานโดยรวมของเขาเมื่อซีซั่นที่แล้วกันหน่อยนะครับ ในลีกอิตาลีเนี่ยซีเรียอานะครับเขาลงไป ยี่สิบหก เกมกับ สี่ เกมที่เป็นตัวสำรอง ยิงได้ สอง ประตูกับ ห้า แอสซิสต์นะครับ มีเรตติ้งเฉลี่ยอยู่ที่ หกจุดเก้าเก้า ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ส่วนในยูโรนะครับลงไป สาม เกมทำได้ หนึ่ง แอสซิสต์นะครับ มีค่าเรตติ้งเฉลี่ยอยู่ที่ หกจุดแปดเก้า ก็ถือว่าใกล้เคียงกับในลีก ส่วนตำแหน่งที่เขาเล่นเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับ มีอยู่ สอง ตำแหน่งนั่นคือเซนเตอร์แบ็กตรงกลางกับฝั่งซ้ายนะครับ เรียกว่าด้านซ้ายจนมาถึงตรงกลางเนี่ยเขาสามารถ cover ได้ทั้งหมดเลย ถือว่าเป็นจุดแข็งของเขาอีกหนึ่งอย่างแล้วกันนะครับในการเล่นได้หลายตำแหน่ง เราไปเจาะ stat ในศึกยูโรครั้งนี้กันหน่อยนะครับ เรียกว่าเพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นฟอร์มแบบเต็มตากันแล้วนะครับ รวมถึงผมด้วยบอกเลยว่าโอ้โหเป็นนักเตะที่ชอบมากๆ แล้วถ้าได้คาลาฟิโอลี่มาจริงๆเนี่ยโอ้โหแผงหลังอาร์เซนอลเนี่ยแทบจะไม่ต้องไปแตะแบบอย่างน้อย สอง ปีได้เลยนะครับ ใช้ชุดนี้แบบยาวๆ เรียกว่าเป็นจุดหนึ่งนะครับเอาจริงเนี่ยผมรู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะให้ไปเสริมในตำแหน่งกองกลางหรือว่ากองหน้ามากกว่า แต่ว่ากองหลังเนี่ยผมคิดว่าเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญที่อาร์เซนอลต้องเสริมจริงๆ ถ้าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยทั้งวิลเลียมซาลิบาและกาเบรียลมากาเยสใครคนใดคนหนึ่งมีอาการบาดเจ็บไปนะครับเราก็จะมาพูดถึงตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กกันอีก แต่นี่โชคดีมากๆนะครับที่ทั้งสองคนเนี่ยสามารถเล่นได้จนจบฤดูกาลไม่มีอาการบาดเจ็บเราก็เลยมองข้ามไป เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าตำแหน่งเซนเตอร์มันก็ยังเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับ ยิ่งคาลาฟิโอลี่เนี่ยอยู่ในเกรดที่สามารถแย่งตัวจริงได้เลยเนี่ยมันเป็นจุดหนึ่งที่อาร์เซนอลต้องเสริมมากๆ และก็สามารถใช้งานได้แบบยาวๆอีกด้วยนะครับ ก็กลับมาที่ stat ในศึกยูโรกันต่อนะครับคาลาฟิโอลี่เนี่ยลงเล่นให้กับอิตาลีไปทั้งหมด สาม เกมนะครับ ซึ่งเป็น สาม เกมในรอบแบ่งกลุ่มทั้งหมดเลย โดยในเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเนี่ยเขาติดโทษแบนนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงไป ก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันที่ไม่ได้เห็นนะครับในเกมนั้น แต่ว่า สาม เกมที่ลงไปเนี่ยเรียกว่าเป็น สาม เกมที่เล่นได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ค่าเฉลี่ยในการส่งบอลเนี่ยสูงถึง เก้าสิ สิบสองจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนในเรื่องของเกมรับเนี่ยสามารถเอ่อ recovery ball ได้ ยี่สิบสี่ ครั้งนะครับ แล้วก็บล็อก หนึ่ง ครั้ง เคลียร์ได้ สาม ครั้งจาก สี่ ครั้งนะครับ ส่วนในเรื่องของ distribution นะครับ ตรงนี้อยากจะให้เพื่อนๆได้ดู เพราะว่าเป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างสำคัญนะครับ ในการวางบอลยาวเนี่ยเขาวางไปทั้งหมด สิบสอง ครั้งนะครับ แล้วก็สำเร็จถึง เก้า ครั้งด้วย ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับ แล้วก็เติมขึ้นไป cross หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ส่งบอลสำคัญนะครับ ที่เป็น key play เนี่ยถึง สิบเอ็ด ครั้งด้วยกัน ตรงนี้ก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเขาเป็นนักเตะที่เล่นเกมรุกได้ดีมากๆนะครับ ส่วน stat ในเว็บของ Opta นะครับ ในเรื่องของเกมรุกเนี่ยสามเกมนะครับ เขามีค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ ศูนย์จุดสองเก้า แต่ว่ายิงไม่ได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของการ passing เนี่ยทำได้หนึ่ง assist นะครับ แล้วก็เป็น assist ที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างสวยด้วย สามารถสร้างสรรค์โอกาสได้ สี่ ครั้ง โอ้โห นี่ขนาดเล่นเป็นกองหลังนะครับ แต่ว่าสร้างสรรค์โอกาสเนี่ยแม่งได้เยอะกว่ากองกลางหรือว่ากองหน้าอีก ส่วนในเรื่องของเกมรับก็ไม่ได้ดูด้อยไปนะครับ สามารถเคลียร์บอลได้ แปด ครั้ง แล้วก็ interception นะครับ ได้ หก ครั้ง เป็นการตัดบอลโดยรวมเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นนักเตะที่ค่อนข้างครบเครื่องมากๆ แล้วก็เด่นทั้งรุกทั้งรับเลย ถ้าเข้ามาอาร์เซนอลเนี่ยยังไงก็ลงตัวแน่นอนนะครับ เราไปดูเรื่องการเลี้ยงบอลกันบ้างนะครับ ในศึกยูโรครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นนักเตะคนหนึ่งที่สามารถพาบอลขึ้นไปข้างหน้าได้เยอะนะครับ เจ็ดสิบเอ็ด ครั้งที่เขาทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ในเรื่องของเอ่อการปะทะหรือว่าการส่งบอลนะครับ แต่ว่าการพาบอลขึ้นไปข้างหน้าหรือว่าการเลี้ยงบอลเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่คาลาฟิโอลี่เนี่ยค่อนข้างเก่งด้วย เรียกว่าครบเครื่องจริงๆสำหรับคนนี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบมากๆ ต่อไปเราไปดู stat ของเขาเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับ ในสีเสื้อของโบโลญญากันบ้าง ถ้าเราเทียบตัวเขานะครับที่มีเขาอยู่ในสนามทั้งหมด สามสิบ เกมเนี่ยโบโลญญาชนะถึง สิบหก เกมนะครับ เสมอ สิบเอ็ด เกม และแพ้ไปแค่ สาม เกมเท่านั้นจาก สามสิบ เกมนะครับ ว่าย้ำนี่คือโบโลญญา ส่วนไม่มีเขานะครับ แปด เกมของโบโลญญาเนี่ยชนะแค่ สอง เกม เสมอ สาม และแพ้ไป สาม เกมนะครับ เรียกว่าสถิติเนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากๆ win rate เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่มีเขาเนี่ย win rate แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ค่าเฉลี่ยในการยิงประตูนะครับต่อเกมเนี่ย หนึ่งจุดหก นะครับ แต่ว่าเมื่อไม่มีเขาอยู่เนี่ย ศูนย์จุดแปด แค่นี้ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าเขาเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญของโบโลญญามากแค่ไหนนะครับ ไปดู stat ในเรื่องของ Open Play ในการส่งบอลของเขาบ้างนะครับ เมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยเขาทำได้ สี่ แอสซิสต์จาก Open Play นะครับ เรียกว่าเป็นนักเตะที่สามารถสร้างสรรค์โอกาสได้เยอะมากๆอีกหนึ่งคนสุดท้ายเราไปดูกราฟในเรื่องของ Performance นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยคือกราฟของ ริคาร์โด้ คาลาฟิโอรีนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเห็นว่ามีทั้งของนิโค ชาร์ลอตเตอร์เบกนะครับ แล้วก็ไดโย อุปาเมกาโน ซึ่งผมก็จะเอามาเปรียบเทียบกันเล็กน้อยแล้วกันนะครับ จากภาพนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นนะครับว่าคาลาฟิโอรีเนี่ย เป็นคนหนึ่งที่สามารถเล่นเกมรุกได้ดีมากๆนะครับถ้าเราดูในเรื่องของการสร้างสรรค์นะครับหรือว่า Create เนี่ยโอ้โหเรียกว่าเป็นกองหลังที่สามารถเล่นจุดนี้ได้ดีมากๆยิ่งเทียบกับชาร์ลอตโตเบกนะครับหรือว่าอุปาเมกาโน่เนี่ยคาราฟิโอลี่เนี่ยมีค่าอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดเลยนะครับเรียกว่าสูงกว่าทั้งชาร์ลอตโตเบกแล้วก็อุปาเมกาโน่ด้วยซ้ำซึ่งในส่วนนี้มันยิ่งแสดงให้เห็นนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นกองหลังที่เล่นเกมรุกได้ดีจริงๆส่วนในเรื่องของเกมรับนะครับก็ไม่ได้แบบดูด้อยขนาดนั้นในเรื่องของลูกกลางอากาศเนี่ยเขาก็ดีกว่าทั้งอุปาเมกาโน่แล้วก็ชาร์ลอตเตอร์เบกด้วยนะครับเรียกว่าเป็นคนหนึ่งที่ครบเครื่องมากๆแล้วกันนะครับพูดได้เลยว่าเป็นนักเตะที่ผมเนี่ยค่อนข้างชอบมากๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ stat ต่างๆต่อไปผมขอพูดถึงความรู้สึกต่อคาราฟิโอลี่บ้างนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่านี่คือนักเตะที่ลงเล่นในศึกยูโรสองพันยี่สิบสี่แล้วผมชอบมากๆคนหนึ่งแต่ว่าตอนที่เริ่มทัวร์นาเมนต์มาเนี่ยมันไม่มีข่าวเกี่ยวกับอาร์เซนอลเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นยูเวนตุสมากกว่าที่ให้ความสนใจในตัวของคาราฟิโอลี่แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางโบโลญญาเขาก็ออกมายืนยันนะครับว่าจะไม่ขายให้กับยูเว่เพราะฉะนั้นเนี่ยอาร์เซนอลก็เลยสามารถเข้าไปเพื่อเจรจากับตัวนักเตะได้นะครับและสุดท้ายก็สามารถโน้มน้าวใจนักเตะให้มาอยู่กับอาร์เซนอลได้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้เหลือแค่การเจรจาระหว่างสโมสรเท่านั้นถ้าอาร์เซนอลได้คาราฟิโอลี่มาจริงนะครับพูดได้เลยว่ากองหลังของอาร์เซนอลแม่งจะปึกมากๆนะครับตอนนี้ถ้าเราไปดูกองหลังของอาร์เซนอลในชุดปัจจุบันนะครับมีวิลเลียมซาลิบากาเบรียลมากาเยสเบนไวท์โยเลียนชิมเบอร์โทมิยาสุกิวิออรวมถึงชินเชนโกด้วยแต่ว่าอย่างที่เป็นกระแสข่าวนะครับทั้งกิวิออและชินเชนโกเนี่ยน่าจะมีการปล่อยตัวออกไปคนหนึ่งซึ่งถ้าคนที่ออกไปเป็นยาคุบกิวิออแล้วก็ได้คาราฟิโอลี่เข้ามาเนี่ยโอ้โหผมจะบอกว่านี่คือแผงหลังที่แบบดีที่สุดของอาร์เซนอลชุดหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็สามารถใช้ชุดนี้เนี่ยไปยาวๆนะครับถ้ามีใครที่เด่นขึ้นมาก็อาจจะเติมเข้ามาได้แล้วก็ปล่อยตัวเก่าออกไปแต่จะบอกว่าต่อให้ไม่เสริมนะครับชุดนี้ของอาร์เซนอลเนี่ยแม่งใช้งานได้แบบ full option อย่างน้อยเนี่ยสองปีสามปีได้เลยนะครับเรียกว่าเรามีนักเตะถึง สี่ห้า คนที่สามารถหมุนเวียนกันได้อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันนะครับทั้งโยเลียนทิมเบอร์เบนไวท์ซาลีบากาเบียมมากาเยสแล้วก็คาราฟิโอลี่นะครับแล้วก็โทมิยาสุก็อาจจะเป็นเกรดที่ต่ำลงมานิดนึงแต่ว่าอย่างน้อยห้าคนเนี่ยแม่งใครก็ได้จริงๆก็อยากจะได้ยินข่าวดีแบบเร็วที่สุดนะครับสำหรับคนนี้เนี่ยเป็นนักเตะที่ผมชอบมากๆยิ่งไปพูดถึงสไตล์ของเขานะครับเป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลได้ดีเปิดบอลได้แม่นเข้าสกัดนี่โหโหแม่นมากๆแล้วก็รูปร่างเนี่ยมันแบบดูดีมากๆนะครับ perfect สุดๆผมยิ่งเห็นเนี่ยยิ่งชอบจริงๆสำหรับนักเตะคนนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับริคาร์โด คาราฟิโอลี่หรือว่าอยากจะได้คนอื่นมากกว่าก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ